เคลียร์ไหม ฉะนั้นบ้านเรามีเต็มไปหมดเลย มีตรงไหนในประเทศไทยปลูกพืชผักอาหารไม่ขึ้นมั่ง มีตรงไหนในประเทศไทยไม่มีสายแร่ทองคำมั่งคุณรู้ไหม แล้วมีตรงไหนในประเทศไทยขุดลงไปไม่เจอน้ำมันคุณรู้ไหมว่าเราอยู่บนกระทะน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดใช้เท่านี้อีก3เท่าใช้ได้อีก 3,000 ปีอะ เราอยู่บนกระทะน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกตรงเนี้ย เราอยู่บนสายแร่ทองคำที่ใหญ่ที่สุดตรงเนี้ย ปัญหาอย่างเดียวคือประเทศเราสโลว์ไงเลยปัญหาอย่างเดียวคือคนไทย AIIB นี่คือธนาคาร World Bank แล้วก็ BRIC ก็คือเปรียบเหมือน IMF ที่อยู่ทางด้านเอเชียที่มีจีนเป็นตัวนำแล้วทราบไหมว่าใครถือหุ้นอันดับ 5 ของ AIIB อังกฤษ แล้วเทเรซาเมย์พูดยังไงครับ การค้าของเราไม่จำเป็นต้องผูกขาดอยู่กับยุโรปเรายังมีแหล่งการค้าใหม่ๆอีกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบริก เห็นไหมแล้วต่อท่อต่อรางรถไฟไปแล้วใช่ไหมครับ8วันปักกิ่งลอนดอนเพื่อส่งการค้าไม่ต้องอ้อมเรือใช้เวลา30กว่าวันนี่ตรงเลยปักกิ่งลอนดอนผ่าน เบอร์ลินด้วย โลกกำลังจัดระเบียบกันใหม่ เห็นภาพไหม นะครับ ประเทศนี้ถูกทำนายว่าจะกลายเป็นประเทศมหาอำนาจด้วยทรัพยากรที่มีอยู่ ผมแค่ตั้งคำถามว่า คนที่หลังจากเปลี่ยนราชการแล้วเนี่ยประเทศจะร่ำรวยขึ้นตามคำทำนายของพระครูหลายๆท่านนะครับ ผมแค่ตั้งคำถามว่าจะรวยจากคนที่อยู่เดิมหรือคนที่มาใหม่ ย้อนกลับไปเมื่อ100ปีที่แล้วทุกคนมาเพียงแค่เสื่อผืนหมอนใบและไม่มีอะไรเลยวันนี้กี่คนคุมเศรษฐกิจประเทศ แล้วถ้ามาวันนี้ด้วยเงินเต็มกระเป๋าที่รัฐบาลพิมพ์ให้ อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเกิดมีคน 1,200 ล้านคนเกิดรักประเทศนี้สัก30ล้านคน แล้วมาพร้อมเงินขนาดใหญ่ ประเทศนี้จะเจริญ แต่จะเจริญจากคนที่อยู่เดิมหรือคนที่อยู่ใหม่ อย่าใช้ชีวิตแบบสบายๆนะครับจับ Wind of Change ตรงนี้ให้ได้ ผมบอกแล้วนะว่ามันมีการเชื่อม คุณไปพันทริปวันนี้เหมือนอยู่วัดแขกเลยใช่ไหม นั่นน่ะคือแหล่งศูนย์กลางไอทีเลยนะ ขนาดใหญ่ มีร้านอาหารไทยด้วย ทรัมป์หักสิ่งที่อเมริกาทำมาตลอด 10 ปี มันมีเบื้องหลัง วิลเบอร์ลอสคือคนที่ดูแล Rothschild Inc. คือการบริหารสินทรัพย์ทั้งหมดของ Rothschild ในอเมริกา เล็กซ์ ทิลเลอร์สันมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ เป็นมือขวาของเดวิด ร็อกกี้เฟลเลอร์ ทั้งหมดอยู่ในไพ่ทรัมป์ตัวนี้หมดแล้ว The Economist คือหนังสือที่มีผู้ถือหุ้นใหญ่ ชื่อว่า Rothschild โลกถูกกำหนดมาหมดแล้วว่าจะต้องเกิดสงครามศาสนา จะต้องเนรมิตด้วยการสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับ แล้วก็สร้างแล้วก็ก่อให้เกิดสงคราม Central Bank ยังควบคุมทุกอย่างอยู่ แต่ว่าคนที่ไหลกลับเข้ามาก็จะเป็นผู้ที่รอด ไปตีความบนไพ่ทรัมป์ดูเอาก็แล้วกัน